จากอันกากสุด
ไปวันนี้จะมาทำกิจกรรมอัญเชิญอาวุธ เริ่มจากอันกากสุดคือกล่องพวกนี้ก่อนเลย ไกลรุ่ง
เออไอสีดำทั้งหลาย
ไปครับ ไกลรุ่ง
ไหนตา stream เหรอดูด้วยดิ
ใช่
กูอัดคลิปอะดิ
อัดคลิปครับอัดคลิป
ดีก็
นี่แต่เรามีนี่เจ็ดก็
ดีแผ่น
เอานี้ก่อนนะ
นะ
อุ้ยเก็บไว้เยอะจังอ่ะเอามาจากไหน
เออ
อืม กิจกรรมล้วนๆครับ
เสกมา
โอ้โห ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ อร่อยเหาะ
ตอนนี้ผมเปิดผมเปิดตอนที่มันได้ของเยอะอะ ผมได้ม่วงมาสามอัน
ดองไว้เหรอดองดองเค็ม
ไม่ได้ดอง
<laughs> อ๋อไม่ดอง
มีอยู่นิดนึงอ่ะ
เอ้ย
แซลมอนดองอ่ะอร่อย
มีมีแต่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบผสมเปิดก่อน
เอออ่ะต่อไปตัวนี้ อืม
แซลมอนดอง
เปิดแบบสุลต่าน อย่าคิดเยอะ
แบบคือจาน
คอนเซปต์ คอนเซปต์ คอนเซปต์คือเปิดแบบสุลต่าน
อุ้ยได้เขียวตั้งเยอะนะเนี่ยขาวขาวเลยสัส
อืม ทักปุ๊บไอ้เหี้ยขาวจั๊ว
เลทดี
เออ เปิดแบบสุลต่าน
เปิดไม่ให้หมดอย่าให้เหลือ
ที่ดองไว้ ไป ไปให้หมด
เปิดให้หมดอย่าให้เหลือ
ใช่
ดองไง
เนี่ยจะบอกว่าไอ้ใบ ไอ้ใบเทาอะ เรทมันเหี้ยกว่าใบปกติเว้ย ดูดิ
ข่าวจั๊วข่าวจั๊วไอ้นี่
เออ
ๆใช่ก็ก็อย่างที่เคยเอาเลทให้ดูไงของฟ้าใบเทาเลทมันยังไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
ของม่วงประมาณเปอร์เซ็นต์นิดๆอะ
เออ โอ้โห เหี้ยสิบ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ชิ้นเดียวคูณสี่ บ้าปะเธอ โอ้โห
เขียวได้เขียวอ่ะ
ฝาไม่มาว่ะ กินไม่เสร็จสักอันเลยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> รอบนี้ตั้งร้อยห้าสิบ
โอ้โหเหี้ยมาก
ดองเกลือบอกอยู่มันหลอกให้เติมตังค์
ร้อยห้าสิบไอ้
เหี้ยมาก
ดองไว้ผมไม่ได้เติม
ใช่ดองดองอันนี้ดองไว้
ดองแพ็คเก่าไว้
ไม่ครบเดี๋ยวมันก็เติมชื่อแล้วเติมเหมือนกัน เหลือแค่สองสามอันนะอุ้ยเสียดายว่ะ
ไม่อะ พี่ว่าเหลือเยอะอะ ไม่น่าจะเหลือสองสามอันอะ ถ้าดูทรงอะ
พูดถึงประมาณ
เหลือเยอะเยอะแน่นอน
หลอกให้เติม
มันรู้เกมแล้วไงหลังๆมันเลยแจกแต่แบบหมดเวลา
ใช่ แม่งฉลาด
แล้วก็ดูพวกสตรีมเมอร์ไง สตรีมบอกกันนะ
โอ้โห ไม่ฟ้าเลยเว้ย
เนี่ยได้ ตอนนี้
ได้แล้ว
ใช่ หลังๆมันฉลาดไอ้เหี้ยแม่งจับแจกมาแบบจำกัดเวลา
เอ้ย ไอ้เหี้ย
มาไง มาดิ
ไป
ไปเบอร์
เอาอันนี้ก่อนนะ
เออเอาเลย
ม่วงร่อนเลย
เฮ้ย
เปิดเอ้ยข้างล่างเปิดเปิดทีละอัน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 
มันก็โอ้เสียเวลา
อืมแต่ทีละอันมันไม่ลุ้นนะ
เออเปิด
เฮ้ยทีละอันเชื่อกูเถอะอันเนี้ยทีละอันเถอะ
เหรอ
ชื่อจันจรชิบหายทุกทุกคนครับ
อย่ากดลองใหม่นะเออออกมาแล้วก็กดทีละอัน
อันเนี่ยเหมือนเดิมไหม
เราต้อง
เปิดเดียวเลยนะ
อืมก็เขียว
อ๋อการันตีเขียว ไม่เราไปอย่างงี้
เออ
แบบ
อ่ะแล้วแต่เอาเลยอ่ะ
นั่นแหละ
เปิดแบบ Daddy Kim เป็นไง เปิดแบบ Daddy
เห็นว่าอ่ะพอ
เออ
คิม
ฟ้าหนึ่ง
ได้เลยเออ
เห็นไหมล่ะ โอ้ แล้วเปิดทีละอันไม่เกลือ
ปึ๊บ
เปิดแบบ Daddy คิมกดไปเลย
ปลากระม่วงเนี่ยสองอัน
โอ้โห
ฟ้า
ฟ้า
ปลาไป
ได้ไหม
โอ้ฟ้าไม่ซ้
ไหนไปกินกล่องเลยไม่ซ้ำอ่ะ
แม่นยำสอง
ไอ้เหี้ยผมได้ฟ้าผมได้ฟ้าซ้ำไอ้เหี้ยฟ้าไม่มีได้ซ้ำ
ำนี่แล้วก็ได้กล่องโอ้ไม่ได้กล่องต้องสร้างกล่องทอง
ไม่ครับ ปล่อย กล่องทองคือปล่อยเบอร์ช่างหัวแม่ง
เอาไม่สร้างอ่ะ
ไม่เอา
โอ้เปลือง
เออ เปลืองเหี้ย
แจกไม่เห็นเลยผิดน่ะ
แพงจัด
กล่องทอง
แจก
ไอ้บีมกล่องทองนั้นพันเก้าอ่ะ
แจกไม่แจกต้องเติมตังค์ไง
พันเก้าอ่ะพันเก้าพันเก้า
โห แล้วเอาอะไรน้ำยา เอช พี สองเนี่ยนะ เอามาทำห่าอะไรวะ
ใส่ไปเถอะสะสมไปเรื่อย ใช้ไปดิ
ไม่แต่นี้มีป้องกันหกอยู่แล้วไง
แล้วแต่ จะใช้หรือเอาไปทำเป็นกล่องก็ได้
เริ่มทำเป็นกล่องเราเสียเปลืองเปลืองเพชรเปล่าๆเอาม่วงเดียว
ใช้ไปเลยจะมิ้งเก็บเก็บไม่ครบจะมิ้งเก็บไม่ครบ
สะสมไปดิ
เก็บเก็บแต่ไม่ครบ
ใช่ ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่ ถ้าทำเป็นกล่องมันก็เป็นลุ้นม่วงได้ไง
เออกล่องกล่องอ่ะ
ไม่แต่ลุ้นม่วงก็รู้เลทเกมหมากันอยู่อะ
ใช้สี่อันใช่ไหม
อืม
เอ้ย
เฮ้ย
ได้เยอะนะ
เนี่ย สร้างได้อีกกล่องนะ
อืม เอางั้นเหรอ
อืม
เออสร้างได้อีกกล่องนะ
สองกล่องเลย
สองกล่องเลยอ่ะเออ
ไม่ไม่ ไม่แล้วอ่ะสร้างอะไรอ่ะ
ดิ กดไปสิ โอ้โหเอาม่วงไม่เอาอ่ะรุ่นม่วงไม่เอาแง่
ไป เอ้ย
นี่ไง
อ่ะเอา
นี่ไง
โด
ม่วงมาเติบโต
เนี่ย
โอ้โห แม่เย็ด
ฝา
สองกล่องแล้วเนี่ย
โอ้ ซ้ำด้วย
ซ้ำด้วย
กล่องแล้วอะไรเนี่ยสองกล่องเนี่ย
ซ้ำของคนละสีกันไม่อาจจะมิ้งคนละสีกันไม่ใช่เหรอ
กล่องไงได้ม่วงเหมือนกัน
ไม่ อันสีดำมีแล้วไง
จะหายสองกล่อง
เอ้ยไม่มีเหรอวะ
เฮ้ย ไม่มี
เอ้า ก็ได้ดิ
เฮ้ย
ก็ได้สองอันเลยอะเด็
ไม่ใช่นี่ใบพัดไม่มี
เอออันนี้มันเป็นขน
เออ
อันนี้ไง
อ๋อ นะ ก็ได้นิดนึงวะ เอาสแต็กไป
อย่างน้อยตัวโปรเลยดีหน่อย
เออ เติบโตนิดนึง
เออก็ยัดก็ก็ได้ซีพีลมมาไงหกร้อยอ่ะ
เนี่ย แล้วก็อะไรอีก
จะเข้าสมอ
ผสมก่อนผสม
หมอเข้าไปไม่ได้เลยก็หลุดน็อตไม่ต้องไปเข้าหรอกเสียเวลา
เออ
เข้าไปก็หลุดเกม
จะเข้าสมอต้องไปดูดวงที่ไหนวะตอน
ต้องเทเสมอป่ะถ้าใช่สมอ
ดูดวงที่หอไงกรีนเนี่ยอะไรอ่ะ กระรั่วอะไรเนี่ยหิวแสง กระแสอย่างนาน
โหกิจมึงก็แบบเยอะเกินอ่ะ
เข้า
เยอะเกินพ่อ
นาน
รูดทุกแพ็คเสร็จเว็บก็ยังไม่รู้เลยนะ
ดูดวงเนี่ย ละห้า
เออ
ดูชั่วโมงละห้าบาท
กิจกรรมหลังๆมันแม่งคือแบบต้องอันเนี้ยแพ็คหน้าเว็บประมาณสองแพ็คอะถึงจะจบ
ใช่
เออ
แพ็คใหญ่อะ
อุ้ย
แม่งแบบ
เฮ้ย
อุ้ย
ม่วงมาเฉยด้วยว่ะ
ม่วง
ไอ้เหี้ย
แข่งเดียวได้ม่วง
ถ้าแม่งช่วงแรกๆอ่ะแพ็คเดียวหน้าเว็บแม่งก็จบแล้ว
ได้มีดนี้กูว่า
เฮ้ยมาแล้วตอนเมตรมา
มาแล้ว
โกเลมเป้าโกเลม
เขาได้ที่ไหนเขาได้แล้วเหรอ
ก็ได้แล้วเดี๋ยวก็หลุด
เอ้า
เปิด
เออไปแล้วหลุด
อ่ะได้นี้เฉย
ไอ้เดี๋ยวก็หลุดจะเข้าทำไม
เออ
เสียเวลา
ม่วง
เปิดกัน
รับไปดิ
กันกัน
กูเดินเดินกูเดินไล่ตีบอทเล่นอ่ะผ่าน
ตี
รับ
ได้
บอท
ไปดิ
แม่นยำ
ไปตี
อัน
สอง
มาเติมโต๊ะแต่มิ้ง
น่ะ
เออ
มาเติมโต๊ะป่ะ
รับไปเลย
ไป
รับไปดิยี่สิบหกอันไม่ต้องไปเอาหรอกแบบพวก
เอ้ยแต่เผื่อเราผสมทองเปล่ารอรอรอ
ผสมได้ไง
รอ
รอเปิดทั้งหมดก่อน
รอก่อนรอก่อนรอเปิด
ฟ้าก่อนดิ
ค่อยรับค่อยรับ
ให้หมดก่อน
รับค่อยรับ
เออ
ออกออกจากหนึ่งศูนย์เก้า
เหี้ย มืดตึบแล้วไอ้เหี้ยมืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจุ้งยิงกูไอ้สัส ตายห่าเลยไอ้เหี้ย
อ่าว ไม่ตกมานะ
ไอ้จุ้งไอ้เหี้ย
เออ
เลิกฆ่ากูเฉยเลยไอ้สัส
วิ่งอยู่ไหนอยู่ชั้นแรกครับ
เออ
โคตรโคตรตลกเมื่อวานอาจารย์บาสอะที่เขาลงอะเฮ้ย
เพราะว่าไอ้นี่สำคัญ
เอาจุ้งตัวเดียว เอาจุ้งตัวเดียวคือยอมแตก
เฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหลุดจะหลุดมันจะหลุดมันน่าจะหลุดดึง
กูเสียไปแสนหนึ่งไอ้สัส
ไป
ให้กูคนแรกนะไอ้
แล้ว
เปิดไอ้การันตีฟ้าไหมล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนขอดูกิจกรรมก่อน
เวลา
อ๋อ
ยี่สิบขาดอีกเยอะ
ขาดอีกเยอะ
เปิดเอาไว้มาผสมดีกว่า
เออ
หมอก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
แล้วก็อันนี้
เฮ้ยเขาได้นี่หว่าเนาะ
ก็
เอาได้แล้วไป
แล้วเปิดอันนี้ก่อน
โกเลมเหรอ
เปิดอันนั้นก่อนดิอันหนึ่งก่อน
ฟ้าเป้าโกเลมฟ้า
ไปดิ
เออโง่ดี
โกเลมฟ้า
อ่าฟ้าล้วน
โอ้โหฟ้าหมดเลยกัน
ไม่ฟ้าหมดเลยไม่ใช่มิ้ง
อุ้ย
อ้าวค้างไอ้เหี้ย ค้าง
ไอ้เหี้ยค้างช่วยด้วย
ค้างกัน
ม่วงหนึ่ง
ค้างไปแล้ว
อื้อหือม่วงอันเดียว
ไอ้สภาซ้ำมาจากมิ้ง
ค้างเหมือนกัน
ม่วงหนึ่ง ม่วงอีกหนึ่ง
เฮ้ยสภาซ้ำมาเนี่ย
หลุดไอ้สัตว์หลุดแล้ว
ไม่ซ้ำนะคิดว่าไม่ซ้ำเพราะว่าไม่ได้ไม่ค่อยมีของอาชีพอื่น
มันไม่ออก เว้ย
มันไม่ตีมอนน่ะมันยืนยืนเฉยๆอ่ะ
โอ้
ก็คือสมอง
ถ้ารับอันนี้มาสี่สมมุตินะถ้ารับอันนี้มาสี่
บอก
ก็โอ้โหยังไงรับรับสามเดือนได้เต็ม
โอ้เต็ม เออ
รับมาเลยสามอันหรือจะไปผสมทอง
เนี่ยพูดใหม่แล้วไอ้เหี้ยสมองกูควยไอ้สัตว์เข้าไม่ได้
อัญเชิญหายากยี่สิบ
ไอ้สัตว์ไอ้หลอกให้กูเข้า
มันเรื่องจะร้อนเนี่ยอัญเชิญอัญชนะไออัญเชิญอาวุธหายากสิบเก้ายี่สิบได้หาได้หายากอีกอันได้ฟ้าอีกอันหนึ่งก็จบไปนะ
ยากอะดิ
นี่ไงมันไม่ออกเลยไง
น่ะและไอ้สัตว์
ใช่ประเด็นคือมันไม่ออกเว้ย
สมองเข้าไม่ได้เนาะ บอกกู
โอ้ยค้าง ไปด้วย
มีอะไร มีอะไรช่วยชีวิตได้ไหม
หลุด
ไม่ไป
หลุดแล้ว
มีอันนี้
ก็บอกอยู่ว่ามึงเข้าไม่ได้เหี้ยเสียเวลาทำมาหากินหมด
แล้วพวกเฮียบอทมันยืนมันค้างได้ไงวะ
ไม่ไม่ผมอยู่ตรงนี้
ก็มันเป็นบอทเนี่ย
หรือไมเลดไมเลดไมเลดไม่กู้ชีวิตอีก
เออเนี่ยไมเลจเปิดได้นะเนี่ยอันที่เป็นธาตุอ่ะ
ไม่ได้ของว่าติดได้อะ
โอ้ยมันได้เป็นทาสทาสไม่ได้ทำ
อืมเผื่อได้ท
โอ้ยดูกิจกรรมด้วยค่ะ กิจกรรมรอบเนี้ย อันเนี้ยแม่งมายี่สิบเจ็ดวันอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวแม่งจะวนเว้ย
ำไม่ไม่
แบบอาวุธสัตว์และธาตุ
ไม่
อืม
ใช่ไงก็อีกสองอีกสองอาทิตย์จะเป็นสัตว์แน่นอน
เออว่ะ
อืม
เพราะอันนี้มันอยู่หนึ่งเดือน รอดูเลยอีกอีกอาทิตย์นี้ใช่ป่ะอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะแม่งจะเป็นสัตว์
อืม
อาทิตย์สุดท้ายเผลอๆแม่งสัตว์มาพร้อมกับธาตุนั่นแหละ
ผสม skin อาวุธระดับ epic สองครั้งเหรอ
ได้ได้แล้ว ค่อยๆเจ็บ
เข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุด ที่เรา
อย่าไปหยอง
เติม
ภาระของพี่พี่เอาอีกแล้ว
เติมเงินตั้งเยอะเกม
จันมิ้งภาระของพี่ได้ของได้ของฟ้าใช่ไหม
เหรอ
ใช่ไหม
กล่องของขวัญแห่งสามัคคีเหรอ
ไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้ว
กล่องของขวัญแห่งความสามัคคี
อยู่ในอันนี้แพ็กเกจ
เนี่ยผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจ
หรือเปล่าวะ
นี่ไง แพ็คเนี้ย
อืมคล้ายๆตอนอีกา
เออ แต่ถ้าจะเอาแบบ advance เลยอ่ะ คือตัวนี้
เรื่องเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้อันหนึ่งอ่ะชามิง
<laughs>
ฮะ
เก้าเก้าเก้าเลยอ่ะแถบแถบแรกเก้าเก้าเก้า
นี่ไง อันเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่แล้ว
นั่นน่ะ
อ่านแล้วถูกแล้วนี้เนี่ย
ซ้ายมือซ้ายมือ
นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ่ะอันนี้เลย
ว่า
ไม่คุ้มนะ
อ่า อันนี้ไม่แม่นะ
ไม่คมอ่ะ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เออถ้าเป็นถ้าเป็นสเต็ปอันนั้นนะคุ้มกว่า
เออ step เนี่ยคุ้มกว่า
เพชร
ไม่มันต้องผ่าน
เกมแรก
ผ่านศึกเยอะดิ
โอ้ยพันหกพัน
ถ้าหมดนี้ก็ได้เพชรประมาณสามหมื่นสอง
อืม
สี่สิบสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเท่าไหร่วะจ๊ะ
สามพันกว่ากว่า
สี่
เกือบสี่
สามพันเก้า
เติมนี่
เก้าเก้าอ่ะ
เติมเลย
นี่นี่นี่
หกสี่สี่พัน
ใช่เก้าจุดเก้าสามพันกว่านะจันมิ้ง
สี่
แป๊บนึงคิดอยู่
เก้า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 สองพันหก สี่เก้าพันสาม เติมกับไอ้ท็อปอะไรวะ
เอ้ยจันมิ้งไปเติมไอ้นู่นจันมิ้งที่เติมไปเติม
ท็อป โอเวอร์โอเวอร์ท็อปอะไรสักอย่าง
ที่เว่นเนี่ยไปเติมเว่นถูกกว่า จะน็อตเติมที่เว่นถูกกว่า
ไม่ไม่เติมหลายเจ้าแล้วผมเติมผมไม่ชอบย้ายเจ้า มันถูกกว่านิดเดียวเองถูกกว่าไม่กี่บาทเองสิบบาทห้าบาทเอาให้เขา
พาร์ทพาร์ทจานซื้ออะไรพาร์ทจานซื้ออะไร
ร้านอะไรอ่ะ
พาร์ทอะไรเนี่ยไอตีมันสามตัวซื้ออะไร
ไหนอันนี้ใช่ไหม
ร้อนสามตัวหนึ่งเก้าเก้า
มันกี่บาทอ่ะกี่บาทอ่ะพาร์ท
ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบ
อันนี้ห้าร้อยเดียวอันนี้ห้าร้อยอ่ะ
อุ้ยถูกนะ
งั้นตั้มไปเติมมาแล้วไง
มีพาร์ทอยู่ถามจันน็อตหนุนจริงมั้ยหนุนถามจันนี้ก็ได้ขออีเวนต์ถูกกว่า
ใช่ขอยเว้นถูกกว่า
ผมรู้แล้วผมไม่ชอบผมไม่ชอบเติมหลายเจ้านะ
กว่าเยอะ แล้วแต่อาจารย์ไม่ใช่หลายเจ้ามันเราก็บอกแค่บอกไอดีมันมันก็ไม่ทำอะไรเราได้อยู่แล้วมันจะเข้ามันต้องให้ยืนยันมันทางพันโทรศัพท์อะไรอีก
ไม่เอาเกม
พอเงินจำนวนเยอะ
อืม
มันเหมือนกันมันเหมือนกันทุกเจ้ามันเหมือนกันทุกเจ้าคือมันไม่มีอะไรการันตีครับ
มันหายไปเยอะ
หายากสี่สิบเลยเหรอ
การที่เราให้ไอดีหลายๆเจ้ามันจะทำมันมันจะวุ่นวาย ถ้าเกิดปัญหามาเราจัดการไม่ได้
วุ่น จะวุ่นวูวุ่นเวครับวุ่นโวครับ
เออมันจะวุ่นโหว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ ไม่ช่วยอะไรครับ เข้าเกมไม่ได้ครับไอ้เหี้ยเกมหัวควยครับ ไอ้เหี้ยเกมมันตกหมาไอ้
อ่ะ
เปิดแล้วไม่ติดเหรอ
เหี้ย
ใช่
เข้าเกมไม่ได้ไล่สัตว์ล่าสุด
เนี่ย
ว่าปิดเซิร์ฟหนีแล้วแหละทรงเนี่ยตัวตัด
ฮ่า
เซิร์ฟปิดหนีเหี้ยกูว่าแล้วแหละ ตัวตัดเลิกเล่นเติมเกมมาแล้ว ขาด ขาดไม่ได้อะ
อัญเชิญ skin อาวุธระดับ epic อะ
น่าปิดหนีแหละแล้วก็ปิดเปิดใหม่ แล้วก็
อืมต้องเปิดกระชาในม่วงนะ
โหยาก
ไม่ยากแต่มิมิมีแพ็คกันนั่น
มามา
ตะกี้นะ
เนี่ยตั้มบอกไม่ยากแล้วตั้มบอกไม่ยาก
ฟ้าฟ้าล้วนตั้มพี่บอกเลย
ใช่เหรอ
ยากเลย
เออ
เออไอ้พวกนี่ม่วงม่วงทั้งหลายฟ้าทั้งนั้น
ฟ้าล้วน
เหี้ยเขาเกมไม่ได้วะไอ้สัส
ไม่ครับยังไม่ได้แตะ
ตอนเกมไม่ได้ ทำไงวะ
เออ
นี่มีมึง